เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
ค่ะวันนี้ซีซั่นสามแล้วนะคะมีอะไรน่าตื่นเต้นหรืออะไรหรือเปล่า
นี่ไงคน
นี่ไงคะอันนี้ตื่นเต้นตั้งแต่ต้น
เล่าเล่าภาพรวมอย่างนี้นะครับ ซีซั่นสามเนี่ยคือการเดินทางมาในปีที่ สาม ของ Thailand Got Talent นะครับ ปรัชญาในการทำงานของเราในปีนี้เราใช้คำว่า do more ครับ do more นี่ก็คือมากขึ้นทำให้มากขึ้นตั้งใจมากขึ้น ในที่นี้หมายถึงทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาร่วมในการแข่งขันเองก็ตาม
ค่ะ
เราทุกคนในฐานะที่เป็นผู้ทำงานก็ตามมันต้องมากขึ้น ใหญ่ขึ้น สนุกขึ้น ตื่นเต้นขึ้น นี่คำว่า do more ครับนี่คือปรัชญาทำงานอย่างแรกของเรา
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเราได้มีโอกาสต้อนรับผู้ดำเนินรายการคนใหม่ครับ
ใช่
เราเรียกว่า host นะครับ
ค่ะ
ก็นี่ก็คือ host คนใหม่ล่าสุดของโลกนะครับ Thailand Got Talent Got Talent นี่มีทั่วโลกถือว่าคุณเป็น host คนล่าสุดของโลกนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
ครับนี่คือนี่คือ สอง ประเด็นหลักๆ ในซีซั่นที่ สาม นะครับสามกรรมการยังเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
เพราะว่าลงตัวที่สุดแล้วก็ทั้ง สาม คนเนี่ยก็
โอ้โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้ทั้งทีม
ให้ทั้งทีมเลย
ให้ทั้งทีมเป็นกำลังใจกับกับทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยขโมยซีนขโมยซีน
ขโมยซีน
นิดเดียวอ่า
อ่าดูดิ
สำหรับปีสามแล้วแล้วก็คุยต่อเลยเรามีแค่นี้เอง
พี่ตาไม่
น
พี่ตาไม่คุยเหรอคะ
นอกจากขโมยซีนแล้วยังหน้ามันที่สุดด้วยนะขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซวแซว
ฮะ
เดี๋ยวพี่ช่วยถือให้
พี่อ่า
นะฮะ
พี่โจ
ถามพี่ตุ๊กกี้ดีกว่า
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นมากแต่ว่าแค่ตื่นเต้นในการเริ่มทำงานใหม่ที่อลังการและสุดยอดที่สุดในประเทศไทย เป็นรายการที่มีผู้ชมเยอะมาก แล้วก็เงินรางวัลเยอะเพราะตุ๊กกี้ก็เป็นแฟนคลับรายการนี้อยู่แล้วค่ะ ไม่คิดแล้วก็ไม่ฝัน แล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลชิ้นโบแดงที่ต้องตั้งใจทำงานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณโอกาสดีๆนะคะ กับที่ทีมงานไว้ใจตุ๊กกี้ แล้วก็จะบอกว่าจะทำงานให้เต็มที่ค่ะ อะไรคือวิชาก็จะเก็บกลับบ้านให้เยอะที่สุดค่ะ โดยเฉพาะครูที่อยู่ข้าง
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ๆค่ะ
ปีนี้โชว์จะต้องสแกนอะไรเยอะมากขึ้นกว่าเดิมๆไหม
มากไหมพี่
ก็ปีนี้ก็คาดหวังเยอะอะอะไรที่ปีสองผ่านมาปีนี้อาจจะไม่ผ่านก็ได้
อืม
เพราะมันต้องดีขึ้นไปอีกมันต้องมอขึ้นไปอีก
ใช่
ครับ
ใช่อย่างที่อย่างที่บอกจริงดูมอนะคะเพราะเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่สามละ
อืม
เราก็รู้สึกว่าปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนหน้านี้เราได้เห็นโชว์อะไรมาแล้วสำหรับปีนี้เนี่ยความตื่นเต้นมันคงน้อยลงเยอะ เพราะว่าปีก่อนๆอาจจะแบบโอ้อันนั้นไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยถ้าเราเจออะไรเดิมๆแล้วคงคงเอาใจเราไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะก็คงต้องแบบทำอะไรที่มันมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเห็นเป็นแบบ โหดขึ้นเล็กน้อย คงไม่ได้ให้ผ่านง่ายๆ
อืม
ไอ้ปุ่ม buzzer ข้างหน้าอาจจะกดบ่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออคนที่เข้ามานี่อาจจะแบบว่าต้องเต็มที่หน่อยนะคะอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบได้โชว์ดีๆไป
คือคุณก็จะบอกว่าสังคมมันหล่อหลอมให้คุณเหี้ยมเกรียมขึ้น
ไว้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 
นิดนึงนิดนึง
ว่าอย่างนั้น โอ
อ่
เคี่ยว
้
า
ขึ้นอีกนิดนึง
เป็นอย่างนั้น ผมจะบอกกรรมการทั้งสามท่านนะครับว่าเราสองคนเดินทางทั่วประเทศเนี่ยเพื่อนำการแสดงที่เป็นสุดยอดในแต่ละภาคเนี่ยมาฝากพวกคุณนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ในปีที่สามเนี่ยสิ่งที่เราพบก็คือว่าการเตรียมตัวของผู้ที่มาร่วมในรายการของเราเนี่ยเข้มข้นขึ้น
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอมาเป็นปีที่สามเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทั่วประเทศเข้าใจแล้วว่า Thailand Got Talent คืออะไร ในปีแรกผมเล่าย้อนนิดนึงนะฮะเราบอกว่าเราต้อนรับการแสดงทุกความสามารถเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นโจทย์ที่กว้างจนคนเนี่ยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
อืม
อืม
มาถึงปีที่สามทุกคนเก็ตละมันคือสิ่งที่พิเศษมันคือสิ่งที่แตกต่างออกไปมันคือที่ที่เปิดรับทุกการแสดงผู้แข่งขันหลายคนบอกกับเราว่า
อืม
ผมอายุ เจ็ดแปดสิบ แล้วเนี่ยผมมีความสามารถที่นี่คือที่เดียวในประเทศไทยที่
ใช่
อืม
ต้อนรับ
ขอให้มา
คนที่มีความสามารถโดยไม่มีขีดจำกัด
ค่ะ
นั่นหมายความว่าพวกคุณสามคนเตรียมตัวให้ดีฮะเพราะว่านักแสดง
ใช่
แต่ละทีมแล้วก็ผู้แข่งขันเนี่ยเตรียมของเด็ดเนี่ยมาพิสูจน์ต่อสายตาพวกคุณทั้งสามคน
อืมยังไม่ได้ยินเสียง
อ่า
เนี่ย
พี่โยเลย
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่โอคะ
ยังไงฮะ
ปีนี้พี่โยจะโหดเหมือนเดิมไหมคะหรือยังไง
คือคือ อุ้ยผมไม่เคยโหดนะ
จริงอ่ะ
อืม
ผมใจดีมากนี่มันจะผ่านมาได้เป็นร้อยร้อยโชว์เหรอ
เออ นี
คือจ่ริงๆคือจะบอกว่า จากหนึ่งไปสองแล้วมาสามเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นเรียงลำดับนะครับสามเท่ากับหนึ่งบวกสองเพราะฉะนั้นเราจะเห็นมุมต่างๆที่บวกกัน
ค่ะ
ปีแรกๆจะเห็นคุณเบนซ์เนี่ยใจดีมาก
ค่ะ
ปีที่สองเธอโหดเพราะฉะนั้นปีสามจะเห็นเธอสองหน้าเลยครับทั้งโหดและใจดี
ค่ะ ทั้งใจดีทั้ง <laughs>
และยังแถมมีน้องตุ๊กกี้ด้วยเพราะฉะนั้นคือหนึ่งบวกสองเท่ากับสามครับ
ค่ะ ค่ะนี
อื มเป็นไงล่ะ
่
คอนเซ็ปต์
อืม
คอนเซปต์เรา
อ่าผมเสริมอีกนิดนึงนะฮะในส่วนของ
ค่ะ
host คนใหม่ของเรานะฮะ สิ่งที่หลังจากที่ร่วมงานกับเธอเนี่ยสิ่งที่ผมพบก็คือว่า ผมเนี่ยทำมาเป็นปีที่สามแล้วข้อดีคือมันมีความคุ้นชิน
ค่ะ
ทำอะไรเนี่ยมันง่ายไปหมดแต่ข้อเสียของความคุ้นชินบางทีมันมีภาวะที่เรียกว่าเฉยชา
อืม
คือทำมาบ่อยๆแล้วสิ่งที่ตุ๊กกี้เนี่ยเติมเต็มให้กับพวกเราก็คือว่าทุกอย่างในสายตาเธอเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดเธอตื่นเต้นเธอสนุกสนานและพลังเหล่านั้นเนี่ยส่งผ่านมาถึงผมส่งผ่านมาถึงพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะนี่นะคะจะทำเต็มที่ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการทั้งสามท่านและพี่ณเน็กด้วย
ครับ
สู้เต็มที่ค่ะรับรองเลยว่าปีต่อๆไปความยากหรือความง่ายในเงินรางวัลด้วยคนเก่งเท่านั้นแค่กล้าก็ชนะแล้วค่ะ
อืม
และสุดท้ายจริงๆนะครับก็คือว่า
อืม
Got Talent เนี่ยคือเวทีที่
เปิดเดี่ยวเลยไหมเฮ้ย
เออ
เฮ้ยผมว่าเปิดเดี่ยวดีกว่า
ต้องเล่าต้องเล่า
เออต้อง
เหรอ
เพราะว่าตอนนี้เพราะว่านายสั่งมานะครับว่ามีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจคุณผู้ชมมากมายคือว่า
เล่าต้องเล่าต้องเล่าค่ะ นายสั่งมา ใช่ค่ะ
Got Talent เนี่ยนะฮะตัดสินด้วยความชอบหรือไม่ชอบเท่านั้น เคยสงสัยไหมฮะว่าปีนผ้ากับอูคูเลเล่กับกระโดดลอดบ่วงไฟอะไรเก่งกว่ากัน
นั่นสิคะ
ซึ่งตัดสินไม่ได้
ค่ะ
อยู่ที่ความชอบหรือไม่ชอบ กรรมการทั้ง สาม คนมีวิธีการชอบที่ต่างกัน คุณผู้ชมทั้งประเทศมีวิธีการชอบที่ต่างกัน เวทีนี้ตัดสินด้วยการโหวตเท่านั้นครับ
ค่ะ
ผมจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
นะ
โอเค
แล้วเทปนี้จะได้ชมอะไรกันเมื่อไหร่พี่เริ่มเทปแรก
ต้นมิถุนาค่ะ ต้นมิถุนาได้ชมแน่นอนทางช่องสามเหมือนเดิมค่ะ
ก็ ฝากให้ตุ๊กกี้แลนด์ใหม่ขอให้ฝากเชิญชวน
ก็ จะบอกว่าเวทีนี้นะคะ รายการนี้ก็เปิดกว้างที่สุดแล้ว ก็ ติดตามชมค่ะว่าคนไทยเก่งและกล้าที่สุดแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะ Thailand Got Talent ซีซั่นสามค่ะ
ว้าว